การค้าระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศคือการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการระหว่างประเทศ เพื่อให้ได้ประโยชน์จากทรัพยากร เทคโนโลยี และความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ ช่วยสร้างรายได้ ขยายตลาด และกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเภทของการค้า ส่งออก เอ็กพอร์ต นำเข้า อิมพอร์ต การค้าบริการ การลงทุนระหว่างประเทศ ปัจจัยที่มีผล ค่าเงิน อัตราแลกเปลี่ยน ภาษีศุลกากร มาตรการกีดกัน เสรีการค้า และสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ค่าเงินและอัตราแลกเปลี่ยน ค่าเงินที่แข็งตัวอ่อนตัวกระทบต่อราคาสินค้าส่งออกและนำเข้า การบริหารความเสี่ยงด้านค้าเงินจึงสำคัญ ข้อตกลงและองค์กรระหว่างประเทศ เช่น ดับเบิลยู ที โอ เอฟ ที เอ เอ อี ซี ไอ เอ็ม เอฟ เวิลด์แบงก์ มีบทบาทกำหนดกติกา ลดอุปสรรค และส่งเสริมการค้า ปัญหาและอุปสรรค สงครามการค้า ความผันผวนค่าเงิน อัตราการกีดกัน ปัญหาสิ่งแวดล้อม และความเหลื่อมล้ำ ตัวอย่างของไทย สินค้าส่งออกหลัก ข้าว ยางพารา อาหารแปรรูป อิเล็กทรอนิกส์ สินค้านำเข้า น้ำมัน เครื่องจักร วัตถุดิบอุตสาหกรรม คู่ค้าสำคัญ จีน สหรัฐ ญี่ปุ่น อาเซียน แนวโน้มและอนาคต การค้าออนไลน์และดิจิทัลโตขึ้น ซัพพลายกระจายมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยง การค้าสีเขียวและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมเข้มขึ้น ความไม่แน่นอนทางภูมิศาสตร์และค่าเงินยังคงสูง สรุปและข้อเสนอแนะ การค้าระหว่างประเทศยังเป็นหัวใจเศรษฐกิจ แต่ต้องปรับตัวสู่การค้าแบบดิจิทัลและยั่งยืน ภาครัฐควรสนับสนุน เอฟ ที เอ และโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ส่วนผู้ประกอบการต้องยกระดับมาตรฐานสินค้า กระจายตลาด และบริหารความเสี่ยงค่าเงิน